หลายคนเป็นกังวลนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาคอนเทนต์เอาคำพูดเอาหัวข้อที่ไหนที่เราจะมาทำนะคะ ทั้งลงในคลิปเดียวแล้วก็ใน TikTok นะคะ หรืออื่นๆสื่ออื่นๆนะคะครู Puli มองว่าคอนเทนต์มันเกิดขึ้นไม่ซ้ำได้ทุกวัน คุณไม่ต้องไปคิดมากหรอกนะคะทุกอย่างที่คุณดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวันมันคือคอนเทนต์หมด เพียงแต่ว่าตรงไหนที่คุณจะฉุกคิดเรียกว่าเป็นจุดประกายนะคะ อย่างเช่นนาฬิกาแหวนอย่างแหวนอันนี้ก็เป็นแหวนเรื่องของความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อเป็นเล่นกับความรู้สึกความเชื่อนาฬิกาที่ก็ช่วยในเรื่อง แล้วก็พูดไปในเรื่องของการประหยัดก็ได้ว่าหน้าที่หลักของเขาคือใช้ดูเวลาไม่ได้เลยหรือไม่ก็มันเป็นสิ่งที่จำเป็นเวลาที่เราจะต้องการไปคุมสอบไปอะไรเรื่องของการจำกัดเวลานะคะ ก็จะทำให้เราไปทำกำหนดหมายได้อะไรต่างๆคุณสามารถพูดได้หมด หรือดูทรงผมครู Puli แบบนี้นะคะ คุณก็สามารถเข้าสู่การนำเสนอสินค้าการขายเห็นไหมเนี่ยอย่าปิดผมหงอกหรืออะไรก็ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันเนี่ยคอนเทนต์เราไม่วันตันนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าคอนเทนต์มันจะเหมือนกัน คือประโยคหรือคำพูด หรือว่าเรื่องราวที่จะมาเสนอเนี่ยมันเหมือนกับคนอื่นนะคุณไม่ต้องไปกังวลหรอกเพราะว่าอะไร คนพูดแต่ละคน100คนก็พูดไม่เหมือนกัน10คนพูดไม่เหมือนกันต่อให้เป็นหัวข้อเดียวกัน แต่เสน่ห์หรือ charm ความเป็นเสน่ห์หรือตัวตนของคุณเอกลักษณ์ของคุณยังไงมันก็ไม่ซ้ำกับคนอื่นแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณถึงคุณจะไปเอาหัวข้อของเขามา แต่คุณนำเสนอในรูปแบบของตัวเองก็ไม่ได้ถือว่ามันเป็นซ้ำนะคะ เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์เป็นตัวตนของคุณที่คุณนำเสนอในรูปแบบของตัวเราเอง ตัวเราเองคือคนเดียวคือหนึ่งเดียวเขาเองก็คือของเขา เพราะฉะนั้นคอนเทนต์มันมีมากมาย แต่ถ้าคุณตันจริงๆ คุณคิดไม่ออกจริงๆ คุณก็ไปที่ Google แล้วก็ไป search คำว่าเทรนหรือว่า อะไรนะเทรนใหม่ นะ ในปัจจุบันหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมันสามารถเกิดขึ้น หรือสิ่งที่จะพยากรณ์ในอีกวันสองวันมันได้หมดเลย หรือไม่คุณก็คิดล่วงหน้าไปก่อนนะคะ หรือคุณก็ประเมินจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานคุณก็มาพูดเป็นหัวข้อได้มันได้หมดหนึ่งก็คือไปข้างหน้าสองสิ่งที่มันเกิดขึ้นย้อนหลังสามณปัจจุบันนะคะ อย่างเช่นคุณแต่งหน้าไปอะทำไมแป้งอันนี้จับดีจัง คุณก็เอาตัวนี้เป็นคอนเทนต์มาเป็นประเด็นได้ว่าแป้งมันยี่ห้ออะไรมีส่วนผสมอะไรมาจากไหน นะคะ หรือไม่คุณก็2-3วันไม่ได้คุณเคยใช้อะไร ใช้ยาสระผมนี้มันดีใช้ครีมอันนี้แล้วรู้สึกว่าแต่งหน้าติดมันได้หมดเลย นะคะ แต่การที่คุณคิดว่าคุณไม่มีคอนเทนต์เพราะคุณไปดูคนอื่นแล้วคุณคิดว่าคุณจะทำยังไงให้มันได้มากกว่าเขาหรือมันเหนือกว่าเขาหรือมันเด่นกว่าเขา ถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณก็ตันในเรื่องของคอนเทนต์เพราะฉะนั้นคุณทำไปเถอะทำไปเยอะๆทำไปเยอะคุณไม่รู้หรอกว่าอันไหนที่คนเขาชอบอันไหนที่คนเขาดู คุณก็ทำไปก่อนพอคุณเห็นแนวทางคุณก็ค่อยๆปรับ แต่ถ้าคุณมัวแต่คิดว่ามันจะดีไหมถ้าลงไปแล้วจะมีคนดูไหมก็ไม่ได้ทำ นะคะ ไม่ได้ทำแล้วก็มันก็จะกลายเป็นว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ เรียกว่าจับจุด ไม่กล้าคิดไม่กล้าทำสุดท้ายก็จะได้ ไม่ได้พัฒนาตัวเองสักทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นทำลงไปเลยนะคะคอนเทนต์มีมากมายในชีวิตประจำวันของเราตัวเรานี่แหละเป็นคอนเทนต์ที่ดีที่สุดนะคะ